อบตจังหวัดอะไรเนี่ยอุบล
สวัสดี
อบต
ไม่ใช่ สวัสดีครับเมื่อวานพี่เฟียนนอนหลับสบายไหมครับ
พี่มันเลยนะ
ถามทีละคนใช่ไหม สบายดีมากค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับโรงแรมที่นี่
โรงแรมที่นี่ถือว่า ก็ดีในระดับหนึ่ง
แต่จะดีสู้ทอง
ดีในระดับหนึ่งค่ะ
ดีในระดับหนึ่ง
โอเค
หลับสบาย
คือกว่าจะส่งแขกดึกค่ะ
ส่งแขก
ค่ะ แขกมาเยี่ยมเยียนเยอะค่ะ
แขกมาทำอะไรครับ
ปาร์ตี้นิดนึงค่ะ
ปาร์ตี้
ค่ะ
มีการคิดคำนวณอะไรจะเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ
ยังค่ะยังค่ะ มีปิด ยังค่ะ
กระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือเปล่าครับ
วันนี้คิดว่าไม่เกิดอาการเดิมน่าจะพยายาม
แล้วมีเกิดการลุกลี้ลุกลนแบบอยู่ไม่รู้
จะพยายามให้เกิดการแบบนั้นค่ะ
คนต่อไปเลยไหมครับ
คนต่อไปเลยครับ
เอาอย่างเลย
อันนี้หัวหน้าทัวร์รู้สึกยังไงครับ
ดีค่ะ
หน้าผากนี่แบ่งขายเหรอครับ
เปิดสิคะ
จะบ้าครับขายทีเดียวยกก้อน
ไอ้บ้าขายเป็นโลเว้ย
โอ้ นี่ไส้หมูสับหรือไส้หวาน
วันนี้การแต่งตัวที่เป็นแบบพื้นบ้านนี่เป็นยังไงครับ
เป็นอย่างนี้ไงคะ
คือช่วยอธิบายที่มาได้ไหมครับ
อธิบายศิลปกรรม
140ที่มา
เสื้อนี้ที่มาคือปราสาทเมืองต่ำราคาอยู่ที่140 บาทส่วน
ผ้าถุงอันนี้
ไอ้โชว์
1,500
1,500 จะต่อแล้วเหลือ120
เหลือ120
เหลือ120
ส่วนโดนัทอันนี้49 บาท
คิตตี้คีนนี่ไปต่อคิวยาวเลยนะครับ
รองเท้าต่อรองเท้า
รองเท้านี้จะเป็นแนวกรุงเทพนิดนึงเอามา mix and match นะคะ
แล้วมีเล็บด้วยเล็บหลุด
คือไม่ จะปรากฏว่าไม่ยอมตัดเล็บนะครับเล็บดำปีเลยอ่ะดู
ค่ะ
ต่อไปครับ
ต่อไปนะคะ
อันนี้ลูกมาด้วย
พาลูก
มาด้วย
ด้วย
วันนี้จะเกิดอาการขี้แตกอีกไหมครับ
ก็อยากเหมือนกันนะแบ่งให้โอบบ้างเอาบ้างจะได้ผอมหน่อย
ใช่
ถ้าขี้แตกนี่ผมจะลำบากดีเพราะว่าที่อื่นที่ผมนั่งไม่ค่อยได้นะครับ
ไม่อยากบ้างเหรอ ดีนะผอม
อยากนะอยาก
ไม่อยากครับ
สัก2 โลไหม
อยากนะอยากแต่ไม่รู้อยากอะไร
แล้วเป็นพี่นาเดียวนี้เป็นไงบ้างครับ
เป็นผู้ชายวันนี้ ทีมนี้ไม่มีผู้หญิงเอ้ยไม่มีผู้ชายก็เลยเป็นผู้ชาย
อ๋อนี่หญิงล้วนวันนี้หญิงล้วน
ฉันก็เลยเป็นผู้ชาย
สตรีวิทย์
วันนี้แมนอยู่คนเดียว เมื่อกี้เข้าห้องน้ำผู้ชาย
เมื่อคืนนี้รู้สึกไม่ดีหน่อย
ทำไมครับ
ไปเยี่ยมห้องผู้ชายแล้วเขาไม่ถามไม่พักด้วยไล่กลับห้อง
แล้วเมื่อคืนมี
ใช่อุตส่าห์
เยี่ยมห้องเราหลายท่านมากเลย
แกถ่ายฉันสิ จริงอุตส่าห์เอาเหล้าเบียร์ไปมอม อุตส่าห์เอาเหล้าไปมอมน่ะไม่ได้ผล
เดี๋ยว
นอนอยู่ด้วยกันหมดเลยครับ
ไม่ได้ผลเลย
ไม่มีแต่พี่จิ๋วที่หายไป
ไล่กลับเย็นนี้ต้องไปมอมอีก
ตายละ ขอให้พี่เขาเห็นคลิปวิดีโอนี้เถอะแฟนพี่เขาเนี่ย
ไม่มีปัญหา
ฟังไทยไม่รู้เรื่อง
ฟังไทยเขียนได้อ่านได้นะเว้ย
เฮ้ย
ไม่หึงค่ะไม่หึงแฟนพี่ไม่หึง
วันนี้
รอหย่าที่อำเภออย่างเดียวค่ะ
วันนี้อาการคุณกนกรัฐเป็นไงบ้างครับวันนี้
ไม่ดีขึ้นค่ะ
กนกรัฐยังแย่อยู่นะคะ
ตั้งแต่โดนยุงกัดเป็นโรคเท้าช้างเลย ดูให้ครับแขนยังบวมอยู่เลยครับ
แวะค่ะ
ดูนี่ครับแขนยังบวมอยู่เลยครับ
นี่สัมภาษณ์คนนี้ยัง
วันไหนครับ
มาใหม่สัมภาษณ์ตองเลยสัมภาษณ์ตองดูโอ้สัมภาษณ์ตองหน่อยเลย
สัมภาษณ์ตองเหรอ ไป มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อ้าวเริ่มก่อนครับ
สวัสดีครับ คุณทรายกันดีกว่า ทรายกันดีกว่า
อย่าอายอย่าอายอย่าอาย
เขินนะเขิน วันนี้เป็นไงบ้างครับเมื่อคืนหลับสบายไหมครับ
สบายค่ะสบาย
อายโดดน้
เป็นไงบ้างครับหลับสบายไหมครับเมื่อวาน
เอาเป้าหมายเลยดีกว่าค่ะ
ลง
ครับ
อย่ามาทางผ่าน
อันนี้คือการแต่งตัวแบบอีสานใช่ไหมทราย
ใช่ค่ะ
แล้วรองเท้าเนี่ยล่ะ
อีสานกลางค่ะ
รองเท้า
อีสานกลางอยู่ตรงกลาง
อ๋อ
เมื่อคืนหลับสบายไหมครับ
หลับสบายค่ะ
ฝันดี
ฝันดีค่ะ
ไม่ใช่ไม่เห็นอะไรนะครับ
มันเห็นปีศาจมาหลอก ตามตลอด
ไป
มาเคลียร์ให้หน่อย
แล้วที่บ้านเป็นไงบ้างครับตอนนี้ เมื่อกี้เปิดไปดูท่าน้ำนนท์น้ำทะลักแล้วนะครับ
จริงเหรอ
จริงครับท่าน้ำนนท์น้ำทะลักบ้านกูจะโดนไหมเนี่ย
โทรกลับบ้านกัน
ที่บ้านโทรมาค่ะ
จริงเหรอหนูโทรกลับบ้านกันนะ
ที่บ้านโทรมาตั้งแต่เมื่อวาน
เราอุตส่าห์บอกว่าน้ำท่วมดีเราจะได้ไม่ต้องกลับ
ป่านนี้แม่ลอยคออยู่แล้วเนี่ย
เขาห่วงเราว่าเราเจอน้ำหรือเปล่าแต่ว่าที่บ้านตอนนี้บ้านเรานะ
เอ้ยไปมาคนต่อไปแล้วโอ้โห
สวัสดีครับ
เสียงจะเปลี่ยนเลยนะ
ทำเสียงหล่อ
สัมภาษณ์ฉันน่ะสั้นนิดเดียว
สวัสดีครับตองสบายดีไหมครับ
คลิปนี้นะเจอถึงบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เปิดยูทูบตายหา
ไม่
เห็นหน้าไม่เห็นหน้า
ไม่เห็นหน้าเราเซ็นเซอร์เดี๋ยวก็ทำที่คาดตาไว้ไม่รู้
พี่โออ่ะ
อ๋อท่านโอเหรอ
ตอบแทนตองก็ได้
ถ่ายพุงเขาก็ได้
เร็วเร็วตอง
พี่ตอบแทนสบายดีทุกที่ทุกเวลายกเว้นเวลานี้แหละ
เวลาที่อยู่ใกล้ๆเธอ
ตองนี้แต่งตัวสไตล์ไหนน่ะ
อีสาน สวยไหมสวยไหม
มาถามเขาถามเดทไปเราจะเลิกกัน
อย่าลืมนะพี่โอสัญญาว่ายังไง
ไม่เห็นป้ายมีรับเซ้งต่อปะ
รับเซ็งต่อ
แล้ววันนี้จะต้องมาช่วยทีนี้นะ
วันนี้สกายยังวันนี้สกายยังสกายแล้วอ๋อ
สกายโอ้ย ใครยังไม่เซ็นนะ
ไอ้นั่นมัน
โลเทคโลเทค